ที่สามทานกันไม่หวั่นไหว คือทานใหญ่เจ็ดอย่างต่างเรียกขาน ชื่อสัตตสดกมหาทาน ทรงสำราญเบ็ดเสร็จถึง700คือเป็นทานที่บริจาคอย่างละ700เทศมหาชาติมหาเวสสันดรชาดกดำเนินมาถึงกันที่สี่ชื่อวรรณประเวศ วรรณประเวศ เป็นกันที่สี่กษัตริย์ เสด็จพระราชดำเนินผ่านป่าเขาลำนาวไพร มีฝูงสัตว์น้อยใหญ่ห้วยหนองคลองบึง มีผลหมากรากไม้ ทำให้พระกุมาร และพระกุมารีกันหาชาลีทรงพระกันแสง เมื่อทรงมีพระราชประสงค์ที่จะเสวยผลไม้ แต่ทันใดนั่นเอง ผลหมากรากไม้เหล่านั้นก็โน้มกิ่งลงมา เพื่อให้ พระกันหาและพระชาลีได้ทรงเสวยตามพระราชอัธยาศัย พอไปถึงเมืองเจตรัฐ
Pineapple.
ซึ่งเป็นระยะทาง30 โยชน์ แต่พระอินทร์ได้ย่นระยะทางให้เหลือเพียง5 โยชน์ ด้วยเวทนาสงสารสี่กษัตริย์ พระเจ้าผู้ครองเมืองเจตรัฐ ได้ตามเสด็จมา แล้วก็ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเมืองเจตรัฐ ให้พระเวสสันดรได้ครอบครอง แต่พระเวสสันดรมีจิตมุ่งมั่นที่จะไปบำเพ็ญพรต เป็นพระฤาษีณเขาวงกตในป่าหิมพานต์ ดังนั้นกษัตริย์เจตราช จึงตามเสด็จมาส่งถึงที่ประตูป่า แล้วก็รับสั่งให้พรานเจตบุตร คอยถวายการพิทักษ์อารักขา กันที่สี่ วรรณประเวศเจตรัฐ สี่กษัตริย์เดินดงในพงป่า ผลไม้พึงประสงค์โน้มลงมา พระราชาเจตราชประกาศทูล มาถึงกันที่ห้าคือกันชูชก กันที่ห้าพิสดูเรื่องชูชก เมื่อเพื่อนยกบุตรสาว ไว้คราวหลาน เป็นคู่เรียงเคียงก่อเท่าขอทาน พิสดารอดสู หนอชูชก มหาเวสสันดรชาดกกันที่ห้า พระอรรถกถาจารย์ได้พรรณนาเอาไว้ว่า ยังมีขอทานผู้หนึ่งนามว่าชูชก เป็นเฒ่าพเนจรเร่ร่อนขอทาน เมื่อขอทานได้100กระสาบ ก็นำเงินเหล่านั้นมาฝากเพื่อนรักเอาไว้ จากนั้นก็หายไป จนกระทั่งเพื่อนรักตระหนักแน่ว่าเฒ่าชูชกคงจะล้มหายตายจาก จึงใช้เงินตราทั้ง100กระสาบนั้นจนหมดสิ้น แต่วันหนึ่งเฒ่าชูชก ก็หวนกลับมาทวงถามถึงเงิน100กระสาบ ซึ่งเพื่อนรักของเฒ่าชูชก ไม่สามารถจะหาเงิน100กระสาบมาใช้คืนได้ จึงตัดใจยกบุตรสาวของตนชื่อนางอมิตดา ให้เป็นคู่เรียงเคียงหมอนเฒ่าชูชก เฒ่าชูชกก็พานางอมิตดา มุ่งหน้ามาใช้ชีวิตคู่ผัวตัวเมียที่เมืองทิวรัตน์ เมื่อเฒ่าชูชกมาอยู่ที่เมืองทิวรัตน์กับนางอมิตดา นางอมิตดานั้นเป็นสตรีที่มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อสามี แม้จะมีสามีแก่กว่าบิดาก็ตาม นางก็สู้ปรนนิบัติพัดวี ตักน้ำต่ำข้าว เลี้ยงดูสามีอย่างดี จนกระทั่งบรรดาบุรุษในเมืองทิวรัตน์ นำคุณงามความดีของนางอมิตดาไปเปรียบเปรยกับบรรดาภรรยาของตน ทำให้ภรรยาของบรรดาบุรุษเหล่านั้นโกรธเคือง นางอมิตดาเมื่อยามที่นางอมิตดามาตักน้ำก็พากันมาทำร้ายทุบตีนางอมิตดา จนทำให้นางอมิตดา มีความประสงค์ที่จะลาจากเฒ่าชูชกกลับไปอยู่บ้านเรือนของตน แต่เฒ่าชูชกก็สัญญาว่า จะมุ่งหน้าไปยังเขาวงกตเพื่อไปทูลขอพระกันหาและพระชาลี มาเป็นทาสรับใช้ มหาเวสสันดรชาดกดำเนินมาถึงกันที่6จุลพล กันที่6จุลพลกลยุทธ์ เจตบุตรจอมพรานคาดการผิด เฒ่าชูชกหลอกล่ออสรพิษ อ้างลิขิตภูบาลโปรดปรานมา เทศมหาชาติกันที่6ดำเนินเรื่องจุลพล เฒ่าชูชกมุ่งหน้ามายังป่าหิมพานต์ พอไปถึงประตูป่า พรานเจตบุตรก็เงื้อหน้าไม้หมายชีวิต เฒ่าชูชกปัญญาไว ชูกล่องพริก แล้วอ้างว่าพระเจ้ากรุงสนชัย ให้ข้าพเจ้านำราชสาร มาทูลเชิญเสด็จพระเวสสันดรให้กลับไปครองบ้านครองเมือง จึงทำให้พรานเจตบุตรชี้ช่องทางให้เฒ่าชูชกมุ่งหน้าไปหา ที่อาสมของพระฤาษีนามว่าอัจจุตะฤาษี นี่คือเนื้อความของกันที่6จุลพล มาถึงกันที่7ชื่อมหาพล กันที่7มหาพลเป็นกันที่เฒ่าชูชกมุ่งหน้ามาถึงอาสมของอัจจุตะฤาษี แล้วก็ใช้ โวหาร ในการเจรจาเล่ห์เหลี่ยมเพทุบายต่างๆจนกระทั่งอัจจุตะฤาษีหลงกลเชื่อ ว่าพระเจ้ากรุงสนชัยรับสั่งให้เฒ่าชูชก เป็นราชทูตมาทูลขอให้ พระเวสสันดรกลับคืนสู่เวียงวัง จึงบอกหนทางให้เฒ่าชูชกมุ่งหน้าไปยังพระอาสมของ พระเวสสันดรซึ่งจะต้องผ่านป่าเขาลำเนาไพรมีฝูงสัตว์น้อยใหญ่ มีเสียงวิหกนกร้อง เฒ่าชูชกจึงมุ่งหน้า ไปสู่อาสมของพระเวสสันดร ระหว่างทางก็พบฝูงสัตว์น้อยใหญ่มีเสียงวิหกนกร้อง มีภูผาป่าเขา ลำเนาพฤกษ์ อึกกระทึกเสียงนกวิหกเหิน ชะนีข้างบางละมั่งต่างเพลิดเพลิน ทำมองเมินเมียงดูเฒ่าชูชก คงสับสนโอลหม่านจนหวั่นไหว สัตว์อะไรดูท่าหน้าตลก พุงก็ป่อง หัวก็ล้านดูงันงก สกปรกปานว่าช่างน่าอาย เทศมหาชาติดำเนินมาถึงกันที่8ชื่อกันกุมาร กันกุมารเป็นกันที่พระอรรถกถาจารย์ได้พรรณนาเอาไว้ว่า เมื่อเฒ่าชูชกเดินทางมาถึงพระอาสมของพระเวสสันดรในเวลาพบค่ำ ก็ปีนป่ายไปแฝงตัวอยู่บนคบไม้ รออรุณรุ่งพรุ่งนี้ให้พระนางมัทรีได้ออกป่าหาอาหาร เพราะตระหนักดีว่าอันธรรมดาของมารดานั้นย่อมห่วงบุตร ไม่ยอมให้ใครมาพลัดพรากบุตรไปจากตน ดังนั้น จึงแฝงตัวนอนอยู่บนคบไม้ รอเวลาให้รุ่งสางเสียก่อน ในราตรีนั้นเองพระนางมัทรีได้ทรงสุบินนิมิต ฝันไปว่ามีชายร่างใหญ่ดวงตาแดงก่ำ ถือดาบเล่มยาวจ้วงแทงไปที่ดวงตาของพระนางทั้งสอง แล้วก็ควักดวงเนตรของพระนางออกไป ซ้ำยังจ้วงแทงไปที่ พระอุระหรือหัวใจของพระนางแล้วก็ควักดวงใจของพระนางออกไป พอรุ่งเช้าพระนางมัทรีก็ไป เล่าความฝันให้พระเวสสันดรได้ฟังพระเวสสันดรได้ตระหนักว่าวันนี้จะมีเหตุร้าย แต่ก็เสแสร้งแกล้งบอกว่าพระนางมัทรีบริโภคภักษาหารจนธาตุกำเริบ ในกันที่8ชื่อกันกุมาร กันกุมารนี้ เมื่อพระนางมัทรีออกป่าหาอาหารเท่าชูชก ก็ลงมาจากต้นไม้และเข้าไปทูลขอพระกันหาพระชาลี พระกันหาและพระชาลี ทรงทราบแน่ว่าพระราชบิดาจะทรงประทานตนให้แน่แท้ จึงสมสารหนีไปอยู่ในสระบัว ซึ่งพระเวสสันดรได้มาร้องคร่ำครวญบอกลูกรักว่า ความรักที่บิดามีต่อบุตรนั้นมีมากมายแต่พระบิดานั้นจำเป็นจะต้องบริจาคทาน เพื่อ สำฤทธิ์ผลในการที่จะได้ บังเกิดเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาติต่อมา ดังนั้นเนี่ยพระเวสสันดรจึงคร่ำครวญให้ลูก ได้เห็นใจ รักลูกดังดวงใจจะหาใครเสมอเหมือน กว่าดาวและดวงเดือนมิแชเชือนที่ชื่นชม ใจพ่อจะขาดแล้วดุจดวงแก้วมาแตกตรม มหาทานที่ระทมเพื่อบรมโพธิญาณ นี่คือกันที่8เมื่อพระกุมาร เมื่อพระกันหาพระชาลีขึ้นมาจากสระบัวเท่าชูชกก็ใช้เถาวัลย์ พันมือ พระกันหาและพระชาลีแล้วก็ลากจูงไปต่อหน้า พระเวสสันดร มาถึงกันที่9ชื่อกันมัทรี พระนางมัทรีออกป่าหาอาหารทั้งวันไม่ได้พักสาหาร ซ้ำวันนั้นเป็นวันที่ท้องฟ้าแดงฉานดุจสายโลหิต จนกระทั่งมืดค่ำพระนางมัทรีตัดสินพระทัยหันหลังกลับ มายังพระอาสมในระหว่างทางเทวดาได้แปลงร่างเป็นเสือโคร่งเสือดาวและราชสีห์ขวางทางพระนางมัทรีไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้พระนางมัทรีเดินทางกลับมาสู่อาสมเร็วเกินไป เพราะถ้าหากมาถึงอาสมแล้วธรรมดาของมารดาย่อมห่วงบุตร ย่อมจะต้องติดตามวิ่งตามหากระเซาะกระเซิง พระนางมัทรีก็ร้องคร่ำครวญ ขอความเมตตาต่อพญาสัตว์ ไก่แก้วก็กูก้องเสียงนกร้องในราวไพร ร่ำร่ำเหลืออาลัยปิ่มว่าใจจะขาดร้อน ตะวันก็ลับฟ้าแสงที่วาพ่ายสิงขอน แววแววด้วยอาวรณ์พนมกรอัญชลีลงไป พระเวสสันดร ได้แก้ไขจนกระทั่งพลิกฟื้นตื่นขึ้นมาก็เล่าความจริงให้ฟัง มาถึงกันที่10ชื่อว่าสักกบับ สักกบับหมายถึงว่าท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ พระอินทร์ได้เล็งเห็นว่าพระเวสสันดรมีความมุ่งมั่นในการที่จะอุบัติตรัสรู้ เป็นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงบริจาคทานมหาทานแม้กระทั่งพระลูกรักทั้งสอง ก็ยอมถวายก็ยอมบริจาคให้กับเฒ่าชูชก ถ้าแม้นมีชายโฉดชั่ว มุ่งมายังเขาวงกฏขอประทานพระนางมัทรี พระเวสสันดรก็คงจะต้องประทานให้เป็นแน่แท้ ท้าวสักกะเทวราชจึงแปลงร่าง เป็นพราหมณ์ แล้วก็มุ่งหน้ามาที่เขาวงกฏขอประทานพระนางมัทรี พระเวสสันดรก็มอบพระนางมัทรีให้ พลันท้าวสักกะเทวราช ก็แปลงร่างกลับคืนเป็นพระอินทร์ แล้ว ก็กล่าวสำทับไว้ว่าบัดนี้ท่านได้พระราชทานพระนางมัทรีแก่เราแล้วแต่เราขอถวายนางนี้คืนแก่ท่าน ครั้นยามใด มีชายหนึ่งชายใดมาขอพระนางมัทรีพระองค์จะไม่สามารถประทานให้ใครได้อีกแล้ว จากนั้นท้าวสักกะ ก็ยัง ถวายพร8ประการ ให้กับ พระเวสสันดร ท้าวสักกะเทวราชประกาศย้อนประทานพรสำคัญเป็นมั่นหมาย ให้บิดาปราณีทรงคลี่คลาย อีกมาลายโทษประหารผลาญชีวี ให้ปกครองบ้านเมืองประเทืองสุข ราชไร้ทุกข์รื่นเริงเถลิงสี ให้รักแท้แน่ชัดแต่มัทรี ทั้งชาลีโอรสยศไกร นี่คือพร8ประการที่พระเวสสันดร ได้รับประทานจากพระอินทร์ มาถึงกันที่ 11 ชื่อกันมหาราช กันมหาราชพระอรรถกถาจารย์ได้พรรณนาว่า เมื่อเฒ่าชูชก พาสองกุมารกุมารีแรมรอนมาในป่าค่ำไหนนอนนั่น ตัวเองก็ขึ้นปีนป่ายไปผูกอู่นอนบนคกไม้ แล้วก็มัดพระกันหาและพระชาลีไว้ที่โคนต้นไม้ ตกดึก เทพบุตรเทพธิดาได้แปลงร่าง เป็นพระเวสสันดรและพระนางมัทรีมาป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนนม ขับกล่อม ให้พระลูกรักทั้งสองพระองค์ได้หลับไหล ซึ่งพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริ ทรงประพันธ์บทร้องเอาไว้ว่า ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้ายังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่เอ๋ย ห่วงจริงแม่ไม่ทิ้งไปเลยนอนเสียเอ๋ยตื่นได้เชยชมกัน ฟังกล่อมฟังเถิดจอมขวัญฟังแม่รำพันให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า ทวยเทพครองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้าดูแล หลับเสียดวงหทัยของแม่แม่อยู่ดูแลขวัญแม่นอนเถิดแม่นอน ลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำพรบุญครั้งก่อนแม่เคยทำมา ขอให้บุญช่วยรักษา วอนไหว้เทวาให้ฟากฟ้ามาปกป้อง คุ้มเหตุ ภัยเพศทั้งผองเทพเจ้าครองปกป้องดวงใจ นี่คือบทพระราชนิพนธ์ของพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริ มาถึงกันที่12ชื่อฉอกษัตริย์ ฉอแปลว่าหก หกกษัตริย์พลัดพรากจากเวียงแก้ว พบกันแล้วกลางป่า พนาเขา วิสัญญีสุดสลบลงซบเซา ด้วยโศกเศร้าโศกาแสนอาดูร พลันพระอินทร์รู้เหตุสังเกตชัด เกิดฝนโบกขอรพัดอายสูรชโลมร่างซัดสาดญาติประยูร ผลไพบูลย์เนรมิตตื่นนิทรา เมื่อเท่าชูชก ลงมาจากต้นไม้ในยามเช้า ก็พาสองกุมารออกร่นเร่ เทวดาดลใจให้เท่าชูชกพลัดหลงไปยังกรุงศรีพี พระเจ้ากรุงสนชัยทอดพระเนตรจำพระหลานรักได้ จึงปูนบำเหน็จรางวัลให้กับเท่าชูชกมากมายมหาศาลเพื่อไถ่ชีวิตพระหลานรัก แล้วก็ปลนเปลืออาหารให้เท่าชูชกเท่าชูชกบริโภคอาหารเกินกำหนด กำลังจนกระทั่งท้องแตกตาย พระกันหาและพระชาลี จึงทูลขอเสด็จปู่ให้ส่งกองทัพไปรับพระราชบิดาและพระราชมารดา กลับคืนสู่พระนครศรีพี ซึ่ง พระเจ้ากรุงสนชัยได้ส่งกองทัพไปรับ
A monkey.
แล้วก็เสด็จไปด้วยพระองค์เองมาพบกันที่กลางป่า
A monkey.
มาพบกันที่กลางป่า เกิดความเศร้าโศกเสียใจที่พลัดพรากจากกัน นี่คือเนื้อความของฉอกษัตริย์ฉอแปลว่าหก กษัตริย์ทั้งหกพบหน้ากันกลางป่า ร่ำไห้จนกระทั่งสลบวิสัญญี มาถึงกันสุดท้าย คือนครกัน กันสุดท้ายนครกัน เป็นกันที่ พระเจ้ากรุงสนชัย ได้ขอร้องให้พระเวสสันดรลาจากพรต ขอให้พระเวสสันดร กลับไปครองบ้านครองเมือง ลาจากเพศบรรพชิตพระเวสสันดรก็ร่ำลาพระอาสมที่เคยให้เป็นที่พำนักอาศัย แล้วยกทัพโยธาอำลาพรต เขาวงกฏสูงล้ำธรรมสถาน กลางป่าเปลี่ยวลึกลิ่มหิมพานต์ทรงกราบกรานอาสมเคยร่มเย็น เคยพักพิงพึ่งพาอยู่อาศัย ร่มไม้ใหญ่ตรึงตราได้มาเห็น เคียงอาสมร่มธรรมยามลำเค็ญ ประหนึ่งเป็นเสมือนดังเรือนตายลาขุนเขาสูงข่มพรหมนิมิต ทั้งแปดทิศทรงไหว้ด้วยใจหาย ลาวิหกนกเอ๋ยเคยทักทาย มีเว้นวายเสือโคร่งโขลงกุญชร อีกเสือเหลืองเสือดาวในราวป่า พระบอกลาราชสีห์แห่งสิงขร ลาเก้งกวางบางชนีสีทันดร ขอลาก่อนลาลับ ไม่กลับคืน อาตมาภาพ ได้วิสัชนา พระสัทธรรม ครบถ้วนทั้ง13กันโดยย่นย่อ ซึ่งพระอรรถกถาจารย์ ได้พรรณนาเอาไว้ว่าผู้ที่ได้สดับรับฟังกันเทศมหาชาติครบถ้วน13กันจะได้ขึ้นสวรรค์อย่างแน่แท้ จะได้พบกับพระศรีอาน เมื่อมีชีวิตอยู่จะได้รับพร4ประการอายุวันนะสุขะภละ อาตมาภาพได้บรรยายสมควรแก่เวลา ด้วยประการฉนี้
สาธุ
เหลือเวลาอีก